อันโตนี่ปีกชาวบราซิลที่ย้ายจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาเล่นให้เรอัล เบติสแบบยืมตัว เปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลาลิก้าสเปน เป็นเพราะสภาพอากาศที่อบอุ่นและแสงแดดที่สดใสครับ ช่วยให้เขานั้นรู้สึกดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่ที่อังกฤษ หลังจากที่อันโตนี่ย้ายมาอยู่กับเรอัลเบติสในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ครับจากการลงสนาม 10 นัด แตกต่างจากช่วงที่อยู่กับแมนยูซึ่งตลอดฤดูกาลนั้นทำได้แค่เพียง 1 ประตูเท่านั้น อันโตนีนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนว่าสภาพอากาศเนี่ยช่วยเขาปรับตัวและการเล่นได้ดีขึ้น แสงแดดที่นี่ช่วยได้มาก และเมืองเซบียาก็ดีกว่าแมนเชสเตอร์ ผมมีความสุขมาก ผมเข้านอนด้วยรอยยิ้ม และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผม ทางด้านรามอน อาลากอนครับ CEO ของเรอัลเบติสก็เปิดเผยว่าอันโตนีรู้สึกประหลาดใจกับความเป็นมืออาชีพของสโมสรและอยากอยู่เล่นให้กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า อันโตนี่ประหลาดใจกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรามีให้เขา เพื่อช่วยเขาปรับตัวกับเมืองนี้ได้เร็วที่สุด นับตั้งแต่วันแรกที่มาถึง เขามีความสุขมากๆ และเขาบอกผมว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีก1ปี แม้ว่าอันโตนี่ครับจะทำผลงานได้ดีที่เรอัลเบติสแต่สถานการณ์ของเขากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นยังไม่แน่นอนเนื่องจากฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวาและค่าตัวมหาศาลครับที่สโมสรนั้นจ่ายไปถึง 86 ล้านยูโรเมื่อปี 2022 แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นของเขาในลาลิก้าครับและความต้องการของเรอัลเบติสที่อยากเก็บตัวไว้ใช้งานทำให้เป็นไปได้ว่าแมนยูอาจพิจารณาขายขาดหรือปล่อยยืมตัวอีก 1 ปี ขึ้นอยู่กับว่าทีมจากสเปนจะสามารถจ่ายค่าตัวที่เหมาะสมได้หรือไม่ ส่วนแฟนแมนยูครับคิดว่าอันโตนี่ควรกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและอยู่ค้าแข้งต่อในลาลิก้าครับ